ห้า เทคนิคเปิดร้านขายดีในยุคคนไทยมีรายได้น้อย เมื่อราคาสินค้าสูงสวนทางกับรายได้ของคนส่วนใหญ่ กำลังในการซื้อจึงลดลงอย่างเลี่ยงไม่ได้ เป็นปัญหาที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกทั้งลูกค้าและผู้ประกอบการ โดยเหตุนี้เราพยายามหาทางออกให้ผู้ประกอบการสามารถขายได้มากขึ้น ในขณะที่คนซื้อรู้สึกว่าคุ้มค่ากับสินค้าที่ได้รับ ซึ่ง ห้า เทคนิคที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้สามารถนำมาปรับใช้ในการทำธุรกิจได้เป็นอย่างดี หนึ่ง สินค้าต้องเน้นความพรีเมียมมากขึ้น แม้คำว่าพรีเมียมจะดูสวนทางกับวิกฤตค่าครองชีพที่หลายคนไม่อยากจะจ่ายแพง ผู้ประกอบการเองก็ไม่อยากต้องแบกต้นทุนในการพัฒนาสินค้าให้พรีเมียม แต่ความพรีเมียมไม่จำเป็นจะต้องหมายถึงความสวยงามหรือวัสดุที่ราคาแพง แต่ใส่ไอเดียลงไปในสินค้าก็เรียกว่าพรีเมียมได้เหมือนกัน เช่นสกินแคร์จากโสมป่าเกาหลี แพลงก์ตอนทะเล หรือโอมากาเสะที่ใช้วัตถุดิบหายาก หรือการออกแบบวัสดุบรรจุภัณฑ์ที่ทำให้ดูแตกต่างจากคู่แข่ง ก็ถือเป็นสินค้าพรีเมียมที่ทำให้คนอยากซื้อได้มากขึ้น แม้จะมีราคาสูงขึ้นก็ตาม สอง สร้างอัตลักษณ์ให้กับสินค้า คำว่าอัตลักษณ์คือภาพจำที่เมื่อพูดถึงชื่อแบรนด์แล้วคนจะนึกถึงได้ทันที ยกตัวอย่างสบู่นกแก้ว พูดถึงชื่อนี้คนจะนึกถึงห่อสบู่สีเขียว สบู่ก้อนเขียวๆหอมๆ ติดทนนาน ถือเป็นการตลาดที่รักษาความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่ปี คนก็ยังจำภาพลักษณ์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง แม้สินค้าจะมีขึ้นราคาบ้าง แต่เมื่อลูกค้ามั่นใจถึงคุณภาพสินค้าจะไม่เคยคิดเปลี่ยนใจไปซื้อสินค้าแบรนด์อื่น ดังนั้นดีไซน์ที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับแบรนด์ได้มาก สาม เน้นการให้บริการที่คุ้มค่าเกินราคา ปัจจุบันการแข่งขันในการธุรกิจสูงมาก สินค้าต้องพุ่งเข้าหาลูกค้าและบริการก็คือหนึ่งใน keyword สำคัญ ที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น สินค้าใดก็ตามที่ให้บริการลูกค้าได้คุ้มค่าเกินราคา มักจะทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจและรู้สึกว่าแม้จะมีราคาสูงขึ้นบ้าง แต่เมื่อแลกกับความพอใจที่ได้ยินดีที่จะจ่าย ส่วนทางกับราคาสินค้าบางอย่างที่ราคาถูกกว่า แต่ต้องมากุ้มใจกับบริการที่แย่ๆคนส่วนใหญ่จะเลือกจ่ายแพงให้กับบริการที่ดีกว่า และในยุคที่เป็นสังคมออนไลน์แท้จริง สินค้าไหนบริการดีก็มักจะมีการรีวิว พูดถึงในโลกออนไลน์ ยิ่งมีการแชร์ออกไปเป็นวงกว้าง นั่นหมายถึงการโฆษณาทางอ้อมให้กับสินค้าที่จะมีเพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้นด้วย สี่ ใส่ข้อมูลและฟังก์ชันการใช้งานที่ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่า สินค้าในยุคนี้แทบจะทุกอย่างต้องปรับขึ้นราคาตามต้นทุนวัตถุดิบที่มากขึ้น ลูกค้าเองก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มค่าถ้าจะต้องจ่ายแพง แต่ได้สินค้าแบบเดิม วิธีแก้ปัญหาคือสินค้าต้องแนะนำให้ลูกค้าได้มองเห็นภาพชัดเจนว่าสินค้านี้ดีกว่าอย่างไร ทำอย่างไรได้มากกว่าที่ลูกค้าต้องการ จะทำให้การตัดสินใจนั้นง่ายขึ้น ห้า บรรจุภัณฑ์ต้องเน้นสะดวกสบาย บรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบมาใช้งานได้ง่าย เช่น ฝาขวดเปิดยาก แกะซองลำบาก ประเด็นเหล่านี้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่มักมองข้าม แต่ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่มีผลในการสร้างยอดขายได้อย่างมาก อย่างในญี่ปุ่นมีการคิดค้นนวัตกรรมที่ทำให้โยเกิร์ตไม่ต้องติดฝาถ้วยได้ ซึ่งปัจจุบันหลายๆแบรนด์ก็หันมาใช้นวัตกรรมนี้ ซึ่งเมจิที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดีก็ใช้นวัตกรรมนี้เช่นกัน หรือขวดซอสมะเขือเทศที่เคยมีปัญหาเลอะเทอะปากขวด เทแล้วซอสกระฉูดเลอะเสื้อผ้าทำให้ทางบริษัทต้องพัฒนาปากขวดแบบที่สามารถบีบออกมาเป็นเส้นเล็กๆ แล้วเมื่อหยุดบีบก็จะไม่มีซอสหกเปรอะเปื้อนเหมือนเก่าเป็นต้น แน่นอนว่าการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เหล่านี้อาจจะมีการเพิ่มต้นทุนและทำให้สินค้ามีราคาสูง แต่เมื่อแลกกับความพอใจและหากมีแบรนด์คู่แข่งที่ยังไม่ปรับตัวให้ดีก็จะยิ่งทำให้แบรนด์สินค้าเราดูโดดเด่น เป็นสินค้าที่แม้จะแพงกว่าแต่คนก็อยากจะซื้อ อย่างไรก็ดีในการบริหารจัดการต้นทุนเพื่อพัฒนาสินค้าให้เข้าถึงผู้บริโภคและสร้างยอดขายที่แท้จริง ผู้ประกอบการควรเลือกพัฒนาในจุดที่สามารถนำไปแข่งขันในตลาดธุรกิจได้จริง และการพัฒนาต้องสร้างความแปลกใหม่ให้กับลูกค้ารู้สึกความโดดเด่นที่แตกต่าง และอาจไม่ใช่แค่การพัฒนาสินค้าเท่านั้น แต่รวมไปถึงการพัฒนาช่องทางการตลาดเทคนิคการส่งเสริมการขายต่างๆ ที่จะต้องทำให้สอดคล้องได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด